สวัสดีครับเบิร์ดจากฟอร์ดนาราสุวินทวงศ์นะครับ วันนี้นะครับ จะไม่ได้มาขายรถนะนี่ไม่ได้มาขายรถเดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธี ขึ้นแถว3นะครับของ Ford Everest ขึ้นยังไงให้ขึ้นวิธีที่ถูกต้องที่สุดนะครับอ่ะเดินตามมา อันดับแรกอย่าลืมเปิดประตูนะถ้าไม่เปิดประตูจะขึ้นไม่ได้นะ นี่โอเคนี่แถว3เนี้ยถ้าเราจะขึ้นที่ถูกวิธีนะครับเราขึ้นตรงนี้นี่เราจะบีบตรงนี้ขึ้นมานะครับพร้อมกับ นี้จับ นี่แล้วเราก็ดันปุ๊บนี่แล้วเราก็เดินขึ้นนะนี่เห็นไหม แล้วเราจะขึ้นสบายเห็นไหมครับนี่คือวิธีขึ้นที่ถูกต้องนะครับ ทำไมถึงบอกว่าวิธีขึ้นที่ถูกต้องถ้าวิธีขึ้นที่ผิด หยุดก่อน วิธีขึ้นที่ผิดขึ้นอย่างนี้ นี่เห็นไหมว่ามันขึ้น ไม่ได้เห็นไหมครับนี่บอลพับอยู่มันก็จะก้าวสูงขึ้นไปนะครับโอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรสั้นๆฝากไว้เป็นทริคในการขึ้นเบาะแถวที่3นะครับแต่ว่าก็ยังขายรถเหมือนเดิมนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ 0849323296 นะครับเบอร์นี้มีไลน์นะครับลองแอดมาดูเดี๋ยวบอกแคมเปญพิเศษก่อนเดือนนี้ สำหรับ Everest Wildtrak นะครับ จองรถเดือนนี้นะดอกเบี้ย 1.79 คูปองน้ำมัน 10,000 บาทเหมือนเดิมนะครับเจอกับเบิร์ดที่ไหนเจอกับเบิร์ดที่ฟอร์ดนาราสุวินทวงศ์นะครับโชว์รูมตั้งอยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์นะครับขาเข้ามีนบุรีนะครับกิโลเมตรที่ 36 เหมือนเดิมติดกับวัดใหม่ลำนกแขวก เข้ามาได้เลยนะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโอเคขอบคุณครับ